คุณผู้ชมครับ <laughs> ผมลองแบบ หาเกมเล่นดูนะ ผมจะเล่น Phantom Force แต่ว่า <laughs> ผมมาเจอเกมนี้ครับ Skill Gap ไม่ <laughs> เข้ามากูก็หัวล้านแล้วแหละวะ คือเพื่อนผมแนะนำมาแล้วว่าเอออี map นี้เนี่ย ปืนมันเกรียนดีนะครับผมแหมเข้ามากูเจอ อาร์ เอส วี ยู เลย ปืนปืน อาร์ เอ วี ยู คือ เอส วี ยู เป็นดากูนอฟไม่ใช่เหรอทำไมมันเป็น อาร์ เอ สอง วะ โอ้โห ปืนเกียร์ <laughs> เอ เค สี่เจ็ด คู่ แม่ เอ็ม ซี เอ หนึ่ง ห้าสิบ เค มึงติด เอ็ม สองศูนย์สาม ด้วย ใช้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห คลาส มีคลาสด้วย มึงจะใช้งานได้ไหม <laughs> โธ่ ไอ้ ซี แปด เอ สอง ไม่ใช่ ซี แปด ซี เจ็ด บี สอง ไอ้รุ่นวีฟด้วยนะ วีฟกุระ แม่ง แม่งเอากุระมาเป็น skin ปืน และนี่อะไรเนี่ย โอ้ เห็นรูปแล้วโหเสียงเข้ามาในหัวเลย นี่คนนี่คนนี่ เอ็ม ยี่สิบเจ็ด ใช้ปืนนี้ก็ได้วะ ปกติกับใครเพื่อนละ <laughs> ขอเวลาแต่งปืนแป๊บหนึ่ง
Five minutes later.
มา โอเค ใส่ชิ้นสุดท้ายแล้ว มา ไปเลย หัวล้าน <laughs> เห็นรูปทีไรหัวล้าน นี่ ซี เจ็ด เอ็ม ซี จี เจ็ด เอ็ม ยี่สิบเจ็ด เฮ้ย เม็ด โอ้โห Phantom Force แม่ง โอ้โห พัฒนาว่ะ โอ้ย เฮีย เจ๋งว่ะ Phantom Force เวอร์ชันแบบเอียงตัวได้ แต่ แต่ แต่สไลด์ไม่ได้อะไรวะ เอียงตัวได้ สไลด์ไม่ได้ โอ้ยเหี้ยคือแต่ว่าแรงสัตว์อะ โอ้โห นัดเดียวสิบห้าเลย เออเออเออ เซอร์กิน ปืนเชี่ยอะไรวะ ซื่อเซอร์กิน เดี๋ยว เอา เอาอีกรอบดิ spawn เออ เวอร์ชันนี้ spawn ช้ากว่า Phantom Force เว้ย อ่ะต่อ โอ้ย อุ้ย ขอสักหยอบไปหนึ่งทีนะเพื่อน ใครยิงมาวะ sniper กูจำเสียงนี้ได้ตอนเล่น Phantom Force เอ๊ะ นี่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  เอ๊ะ ไม่ตายวะอะไรวะ อ๋อโอเค โอ้โห บวกเวลมาโคตรเยอะเลย ยิกพีกี่เท่าไหร่วะเนี่ย ไอ้เยอะกว่า Phantom Force อีก อะไรวะ แม่ง กูปลดล็อกไปทุกปืนแล้วมั้งแบบเนี้ย มีคนไหมไม่มี แต่จุดแดงๆบนแผนที่คือมึงอยู่ตรงไหน ด้านล่างเหรอ ขาวแล้ว เอ้ย ตรงนี้ แตงหนึ่งสวยพี่สวย โอ้เฮียพอฆ่าคนทำไมบวกร้อยวะ ทำไม assist แม่งบวกอย่างเยอะ ฆ่าคนบวกอย่างน้อยเลย อะไรวะ หา เอ ซี อาร์ นัดเดียว what the fuck เอ ซี อาร์ เป็นปืน Assault Rifle นะเว้ยมึง ไม่ใช่ sniper มาเรามาลองดูปืน ซี เจ็ด เอ สอง ของพี่กุละหน่อย <laughs> น้องกุละดิไม่ใช่พี่ พี่กูเรียกคาริโอเป้ <laughs> เสียงยิงปืนเป็นเสียงกุละ <laughs> ไอ้อะไรวะ โอ้ยโดนปลาเหล็กยิงตายเฮ้ยขอฟังเสียงกุละหน่อยไม่ได้อะโอ้โหเสียง นี่ถ้าใช้นิโกนิโกนี่เอ็นเก้าสี่นะ <laughs> ลองดิ ลองหน่อย อ่า โอ้โห โคตรบังตา โอ้อะไรวะ และเสียงไม่เปลี่ยน เออดี ผู้พัฒนาเกมเข้าใจแฟนอนิเมะดีว่าไอเสียงเชี่ยนี่เป็นโคตรน่ารำคาญ โอ้โห เอ๊ะตะกี้โดน Barrett ครั้งนี้โดนเอสห้าสิบ ครั้งต่อไป เอ็ม แปดสอง ดีไหมเนี่ย ฮะ ลองเปิด โอ้โห ชินนอน sniper ไอ้เหี้ยแล้วขอบทองเลยนะ อะไรวะ skin ทอง มี sniper โอ้โห เอ็ก เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า Call of Duty มาเลย โอ้เรามี Barrett หลาย Barrett มากเลยเนี่ย เอ็ม แปดสอง เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด มาทีละอันดิ เดี๋ยวลอง เอ็ก เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า ดิ โอ้โห เล็งโคตรช้าเลย เดินช้าเลย แล้วโชว์ปืนช้ามาก เป็นสล็อตป่ะเนี่ย อะไร โอ้โหเดินโคตรช้า แล้วกล้องก็ไม่ได้ไกลด้วยนะ อ่า ของัดของคมหน่อย อีเหี้ยเสียงโคตรดัง โอ้โห แล้ว แล้วไม่โดนด้วยนะ เล็งหัวไม่โดน กระสุนย้อยป่ะเนี่ย เอ้ย เชี่ยละ มีตัวตนป่ะเนี่ยกระสุน โกเช เดี๋ยว เอ็ก เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า มัน reload เต็มโฟเลยนะ เนี่ย มันไม่มีปุ่มกด ไปกดมาทำไม มึง ตัวขึ้นลำมันอยู่ด้านซ้าย เอ้ย ด้านขวาดิ ตัวขึ้นลำมันอยู่ด้านขวา ไปกดทำไมวะ โอ้โห เนี่ยดู เนี่ย ไม่มีปุ่มเชี่ยอะไรเลย เนี่ย ขึ้นลำอยู่เนี่ย <laughs> ปวดกระบาลเลย <laughs> ไป โอ้ย โลนัดเดียวไม่ตาย สองนัด เอ็ก เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า มันใช้กระสุนอะไรเนี่ย เยสหัวคมคมไปดิโอ้โหนะไอ้เหี้ยบวกเวลโคตรเยอะทำไมเวลกูไม่ขึ้นสักที ไม่โดน นี่ครับประสิทธิภาพของชินอนสไนเปอร์ ดีกว่า เอ็ก เอ็ก เอ เอ็ก เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า ตะกี้อีกโอ้โหยิงตัวไม่ตายสองนัดจุดห้าศูนย์ในปืนเชี่ยนั่นน่ะ แม่ง อันนี้เพื่อนไม่ใช่ กลุ่มเราอยู่ใสดีเนาะ วาร์ปอยู่ใสแน่
ไม่มีวาร์ปหรอกมีแต่ทอดที
โอ้โหทางตันเดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องใช้สูตร Phantom Force ใช้ได้ป่าวะเออใช้ได้ว่ะโอเค แต่มันคิวไปดิ วู้ไฟฉายแม่งก็ว่าทำไมกูแต่งปืนเรียบร้อยแล้วเนี่ย เฮ้ย เพื่อนกูโอ้โห เพื่อนไอ้นี่ตัวนึงยิงดิ ควาดไป <laughs> ควาดตัวอยู่โอเคยึดจุดได้ละ อะไรวะไอ้เหี้ย เอ็ม โฟร์ โคตร เอ็ม โฟร์ ปืนที่โคตรดีอ่ะ ติดอยู่อย่างเดียว เครื่องยิงลูกเบิดใช้ไม่ได้ โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เค เจ็ด เค เจ็ด ปืนเกาหลีเป็นปืนเลนเอาเอาเกิร์ลเฟนนะเนี่ยโอ้โหจิซุรุ ไอ้เหี้ยถ้าเป็นลูกานะ <laughs> ถ้าเป็นลูกานะจะใช้แบบ ยาวเหยียดถ้าเป็นลูกานะ โอ้ย จิซุรุ แม่งกูเพิ่งดูซีซั่นสองจบไปเอง เอ้ยซีซั่นสองยังไม่จบดิเพิ่งดูไปตอนแรก อ่ะเราจะใช้ปืนจิซุรุกันนะครับผม เค เซเว่น แม่งมีอยู่แค่สิบแปดนัดใช้ใช้คุ้มไหมเนี่ย แต่ไม่ต้องห่วงปืนไวฟูกูทนได้อยู่แล้วมา รับรถ เอ้ยไม่ใช่ดิลิ้มรส กระสุนจากไวฟูของฉันซะไอ้พวกที่ชอบมิคุทั้งหลาย มา ไอ้นี่มานี่ดิ มึงมีสิบแปดนัดช่างมัน <laughs> ใช้ปืนไป บอกนะไอ้ปืนเกมเชี่ยนี้เป็นเกลียนจริง ไม่โดน <laughs> มาเพื่อนล้างโควิดสิบเก้าโอ้โหแม่งโดนสิบเก้าคู่ นี่ครับปืนแว็ก รับชำระล้างโควิดด้วย อะไรวะด้วยแว็กของพระเจ้า นี่อ๋อนี่ลูกไก่นี่ โอ้แล้วลูกไก่เป็นไอ้นี่นะเอ๊ะเราน่าจะสลับด้านกันเนาะนี่มีปืนอะไรอีกไหมเนี่ยที่มันแปลกๆเนี่ย ไม่มีแล้ว เอส เอ็ม จี ไอ้ไอ้ปืนต่อสู้ Battle Rifle นะมีไหม บี เอฟ จี Rifle เดี๋ยว sniper จาก Phantom Force ที่กูชอบใช้ที่สุด มึงกลายเป็นไรเฟิล โอ้โหแล้วนี่อะไรเนี่ยปืน เอช ดี เอ็ม ดี อาร์ สามร้อยแปด ไอ้นี่ carbine rifle เอฟ ซี หนึ่งอันนี้ เอฟ ซี หนึ่งดัมแม็กลูกไอ้นี้ พวกปืน เอ็ม จี มีอะไรแปลกๆไหมเนี่ย โอ เอ็ม จี เค เดี๋ยวโอ้โห สกามากู ดรัมทรีทริปเปิลดรัมแม็กไอ้เหี้ย แล้วผ่านท้าย ยู เอ็ม พี เชี่ย มิกปืนยังไงเนี่ย อาร์ พี เค นี่มันก็ก็ทอมสัน มึงใช้ห้าห้าหกเหรอ เคเซเว่นเดี๋ยว ไอ้เหี้ยทิพธิดา ทิพธิดาและประโยชน์ไอ้สัตว์ ชื่ออะไร เคเซเว่น อี เอ่อ ผมเรียนญี่ปุ่นนะ แต่ผมยังจำอักษรญี่ปุ่นไม่ได้จำแค่ตัว อี ตัวแรก เอาเป็นว่าเดี๋ยว เดี๋ยวได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาอีกทีแล้วกันนะ อิโนซึปะ เนี่ยแหละ กูได้แค่นี้ <laughs> เพราะตัวหลังมันเป็นคาจิ ผมยังเรียนไม่ถึง เดี๋ยวเรียนเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาบอกอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าผมไม่ลืมนะ
<laughs> เกมนี้มี อาร์ พี จี ด้วยเอ้ยไหนลองดิ แรงปะวะ Phantom Force ไม่มีนะ แต่เกมนี้มี เออ เฮ้ย ดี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  อาร์ พี จี ก็บอกเดียวก็พอแล้ว โอเค ศัตรูอยู่ในแมปสองตัว ยังไง อาร์ พี จี ตายไปหนึ่งตัว เดี๋ยว กูเห็นตะกี้มีสองตัวไม่ใช่เหรอ ไอ้นี่ไอ้นี่ยิงไม่ได้ เนินสูงไป ยังไง แตกไปดี โอ้โห โอ้โห แล้วใช้ได้แค่สองนัดหมดแล้ว อ่ะ มาหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แต่เป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งที่บาเรลยาวมาก อุ้ย โอ้โห แปดนัดหมดเลย หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โอ้ โอ้โห ปืนอะไรเนี่ย เซลสาม <laughs> มีปืนแปลกๆ แล้วตะกี้ผมเห็นรถ <laughs> เอบาม โอ้โห เอบาม <laughs> แล้วเป็นเอบามที่คอหาย มีแต่หัวกับตัว ไหนลองใช้ดิ <laughs> มึงไม่ใช่ปืนละ <laughs> อันนี้มึงแต่งตัวแล้วควักหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งไป โอ้โห โอ้โห แล้ววิ่งไม่ได้ด้วย หยิดเคลิงได้ด้วยเฮีย ยิงปืนกลแบบ War Thunder เลยไหมเนี่ย อย่างช้าเลย มามามา ผมเป็น tanker แล้ว ผมเป็นพลขับรถถัง เป็นเป็นทั้งสามอย่างเลย พลปืนพลขับไปแล้วก็พลปืนกล แต่กูไม่มีปืนกล มาตอนในมีศัตรูสองตัวเหมือนเดิม ดูดิว่ารถถังแม่งจะดีกว่า อาร์ พี จี ไหม มัน มันเดินช้า มันเดินช้าแล้วมันน่าจะใช้งานยากอยู่พอสมควรเลย ไหนแล้วเนี่ย โอ้ตรงนี้มีปืนใหญ่ด้วยน่าจะไม่น่าจะใช้ได้ เอ๊ะ ปืนห้าการแปลไทยของมึงนี่โคตรแบบ ไม่รู้เรื่องเลย ปืนห้าสิบปืนห้าอะไรล่ะ ไอ้เฮด shotgun เอามึงเกลียด shotgun เหรอก็เออเดี๋ยวจะพิมพ์ไทยทำไม มี มีชื่อกูเกลียดปืน shotgun เหมือนกัน เพราะอะไรกูก็ไม่รู้ อืมอันนี้ โอ้ไม่แตกอ้าว โอ้โหดีเลย เออเออเออดีเลยก็ดีเลยเอออีกไหน ไม่โดนแม่ง อ่ะอยู่ไหนอีกตัวอยู่ไหนบรรจุพร้อมละ ตอนนี้แหละไม่น่าไปไหนไกลหรอก เอ้ยกูถามจริงนะมึงอยู่ไหน ตอนนี้นี่นี่นี่ตัวเดียวกันป่ะไม่รู้นะ อืมนี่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 ในบ้านในบ้านในบ้าน นี่นี่นี่ตรงนี้ How ไม่แตกได้ยังไงกูไม่ใช้แล้วไม่ใช้รถถังแล้วโอ้ Silver Striker ไม่ใช้แล้วรถถังไอ้เหี้ยโคตรกากเลย